หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก ศูนย์จุดศูนย์แปด อยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดจุดเก้าห้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกห้าเก้าจุดหนึ่งสี่ แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกแปดหนึ่งจุดแปดสี่ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งจุดห้าห้า ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบ วันนี้ติดลบ สามจุดเก้าสอง อยู่ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดจุดหกหนึ่ง แนวรับจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสองสอง แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าจุดสามสาม ค่ะ ต่อไป time frame สิบห้า นาที ตัวที่หนึ่ง วิน วิน ราคา หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์ วันนี้บวก สิบเจ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ วินลงหล่นลงมาก่อนที่ หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์ หล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทแปดสิบเก้า สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาที จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้วินปิดเขียวค่ะ วินเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไป เอส วี โอ เอ เอส วี โอ เอ ราคา สามบาทสามสิบแปด สตางค์ วันนี้บวก สิบแปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอส วี โอ เอ ดันขึ้นไปรอบแรกที่ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทสี่สิบหก สตางค์ หล่นลงมาปิดที่ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เอส วี โอ เอ ปิดไม่สวยค่ะ เอส วี โอ เอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทยี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่สิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ทีม G ทีม G ราคา สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ทีม G ทีม G ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์เลยค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกชุดสุดท้ายทำให้ทีม G ปิดเขียวค่ะ ทีม G เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอฟ วี ซี เอฟ วี ซี ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอฟ วี ซี ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทแปด สตางค์ หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปที่ หนึ่งบาทเก้าสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ว่าแท่งขายออกมากกว่า ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ เอฟ วี ซี ปิดเขียวค่ะ เอฟ วี ซี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป Alpha X Alpha X ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ วันนี้บวก เจ็ด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ Alpha X ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ จากนั้นท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ Alpha X ปิดเขียวค่ะ Alpha X เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน หกสิบสี่ สตางค์ ขออภัยค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทแปดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป อควา อควา ราคา หกสิบสอง สตางค์ วันนี้บวก สาม สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ อควาดันขึ้นไปสูงสุดที่ หกสิบสี่ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาปิดที่ หกสิบสอง สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สามแท่งสุดท้ายทำให้อควาปิดเขียวค่ะ อควาเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจลงทุนในธุรกิจต่างๆ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ ห้าสิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หกสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป พี เจ ดับเบิลยู พี เจ ดับเบิลยู ราคา สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ พี เจ ดับเบิลยู ดันขึ้นไปก่อนที่ สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ หล่นลงมาต่ำสุดที่ สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ ห้า บาทถ้วน แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ พี เจ ดับเบิลยู ปิดเขียวค่ะ พี เจ ดับเบิลยู เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทแปดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ที เอฟ เอฟ ไอ ที เอฟ เอฟ ไอ ราคา เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ วันนี้บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ที เอฟ เอฟ ไอ ดันขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ ที เอฟ เอฟ ไอ ปิดไม่สวยค่ะ ที เอฟ เอฟ ไอ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับหนึ่ง แนวรับ เจ็ดบาทสี่สิบหก สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น แปด บาทถ้วนค่ะ ตัวต่อไป เอ จี อี เอ จี อี ราคา สี่บาทสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก ยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ เอ จี อี ค่อยๆดันขึ้นไปสูงสุด ที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ ถ้าตลาดหล่นลงมาปิดที่ สี่บาทสิบสี่ สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้าเยอะกว่าชุดสุดท้ายทำให้ เอ จี อี ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ เอ จี อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทสามสิบแปด สตางค์ค่ะ ฝากไปดูภาวะถ่านหินโลกด้วยนะคะ ตัวต่อไป เอ็ม เอฟ อี ซี เอ็ม เอฟ อี ซี ราคา เก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ วันนี้บวก ห้าสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ็ม เอฟ อี ซี ดันขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ เก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ ไปดูรายหนึ่งนาทีของ เอ็ม เอฟ อี ซี จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งซื้อเข้าเยอะกว่า แท่งสุดท้ายทำให้ เอ็ม เอฟ อี ซี ปิดเขียวค่ะ เอ็ม เอฟ อี ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ เก้าบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน สิบ บาทห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบ บาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายของหุ้นสามัญก็คือ ที อาร์ ที เป็นหุ้นชนเพดานค่ะ ที อาร์ ที ราคา สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ วันนี้บวก หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ดันขึ้นไปก่อน ดันขึ้นไปที่ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ยังไม่ชนค่ะ ก็หล่นลงมา อีกที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ ท้ายตลาดค่อยดันดันขึ้นไปชนเซลลิ่งที่ สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ค่ะ ที อาร์ ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ แนวต้าน All Time High เปิดเซลลิ่งใหม่ไปที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เป็นหุ้น Warrant ติดสแกนหนึ่งตัวก็คือ พี เจ ดับเบิลยู Warrant หนึ่ง พี เจ ดับเบิลยู Warrant หนึ่ง ราคา หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ พี เจ ดับเบิลยู Warrant หนึ่ง หล่นลงมาก่อนที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ ก็ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทห้าสิบสอง สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ไปดู รายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ พี เจ ดับเบิลยู Warrant หนึ่ง ปิดเขียวค่ะ พี เจ ดับเบิลยู Warrant หนึ่ง มี Value รายได้อยู่ที่ สิบ ล้านบาทค่ะ มีข่าวหุ้น Big Lot เข้า ก็คือ เอ็กซ์ พี จี จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ตัวที่สอง เอ็น อาร์ เอฟ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ตัวที่สาม ยูป้า ห้าสิบเก้า ล้านบาท ก็ตัว ต่อไป ที เอช สี่สิบสอง ล้านบาท เอ เค พี สี่สิบเอ็ด ล้านบาท ตัวสุดท้ายเป็น วา จำนวน สามสิบสาม ล้านบาทค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัย สวัสดีค่ะ